ทีนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้เคลียร์สามารถเคลียร์จบได้เลย
คือเมื่อวานเนี่ยคุณณัฐยามัน
ค่ะ ค่ะ
มีแผ่นออกมา2แผ่นนะแผ่นหนึ่งคือแผ่นนี้ที่เมื่อกี้คุณณัฐยาอ่านไปอันนี้เป็นทางการนะราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะครับเผยแพร่เป็นพระบรมราชโองการนะ
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นจดหมายลาออกที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเอาไปโชว์ในการแถลงข่าวที่สภา
ค่ะ ค่ะ
คนก็นั่งตีความกันนะในไลน์กลุ่มต่างๆเนี่ยนะใน Facebook ตกลง ลาออก หรือ ถูกปลดออกไอ้พูดภาษาชาวบ้านนะไม่ต้องภาษากฎหมายลาออกหรือถูกปลดออกระหว่างลาออกกับถูกปลดออกอะไร
อืม
เกิดก่อนกัน แล้วสรุปสุดท้ายเนี่ยมันคืออะไร
<laughs> ค่ะ เอาชัดๆเลยนะคะชัดๆเลยเมื่อวานนี้ที่ชัดมากๆเลยเนี่ยถือว่าจบต่อการ ตั้งคำถามเรื่องนี้อาจารย์วิษณุเครืองามนะคะให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีพระบรมราชโองการให้สองรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งบอกว่า กรณีดังกล่าวถือเป็นการปลดออกจากตำแหน่งค่ะ เพราะถ้าคุณไปดูในเนื้อหาในเอกสาร ที่ระบุในราชกิจจานุเบกษาคุณจะพบคำว่าอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 171 ถ้าไปเปิดรัฐธรรมนูญปี 2560 นะคะรัฐธรรมนูญ มาตรา 171 ระบุเอาไว้ว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำ
ตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำ
ใช่ค่ะอันนี้คือมาตรา
นะ
171 นะคะแต่อันนี้ที่ทีมงานขึ้นมาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะคะ คือกำลังจะเล่าต่อ คือ กรณีของมาตรา 171 บัญญัติเอาไว้อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะระบุว่าพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำทีนี้ถ้าหากว่าเราไปเปรียบเทียบ กับประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนหน้านี้ กรณีถ้าหากว่ารัฐมนตรีขอลาออก กรณีรัฐมนตรีขอลาออกเนี่ยจะใช้คำว่าตามความในมาตรา 170 วงเล็บ 2 นะคะ
คือการพ้นจากตำแหน่งมีทั้งลาออก
ค่ะ
นะแล้วก็ให้ออก
คือการพ้นจากตำแหน่งในมาตรา 170 เนี่ยมันจะมีหลายวงเล็บด้วยกันนะคะวงเล็บที่ 1 คือตาย วงเล็บที่ 2 คือลาออกวงเล็บที่ 3 คือสภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจวงเล็บที่ 4 ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 160 วงเล็บที่ 5 มีการกระทำอันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา 186 หรือมาตรา 187 และวงเล็บที่ 6 มีพระบรมราชโองการให้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา 171 ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสกับคุณนฤมลเนี่ย เข้านี้แต่กรณีของการที่ลาออกเอง แล้วในราชกิจจาระบุว่าตามความในมาตรา 170 วงเล็บ 2 นั่นหมายความว่ามีการลาออก
หมายถึงว่า
เจ้าตัว
รัฐมนตรีเนี่ยนะเจ้าตัวเนี่ยประสงค์จะออกไม่อยากจะอยู่เป็นรัฐมนตรีแล้วซึ่งที่ผ่านมาในยุคสมัยของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
ก็มีกรณีแบบนี้แล้วก็มีเอกสารแบบนี้ออกมาเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดเจนว่ามันต่างจากกรณีของร้อยเอกธรรมนัสอย่างไรบ้างนะครับนั่นก็คือ
ค่ะ
ชุดของ ดร.สมคิดนะครับแล้วก็กลุ่มสี่กุมารนั่นก็ใช้คำว่า
ค่ะ คุณสมคิดคุณอุตตมะคุณสุวิทย์คุณสนธิรัตน์
รัฐมนตรีลาออกตามมาตรา
ค่ะ
170 นะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยชัดเจนนะคะว่าเป็นการปลดออกจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 171 ค่ะ
ขยายความชัดเจนให้อีกนิดนึงนะคือมันต้องเคลียร์ให้สะเด็ดน้ำนะ ถ้าฟังที่อาจารย์วิษณุบอกเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยนะครับอาจารย์วิษณุบอกว่าวันที่มีผลบังคับจริงคือวันที่ระบุในพระบรมราชโองการหมายถึงตั้งแต่ ตีหนึ่งของวันที่8กันยายน
ค่ะ
นะ แล้วไปประกอบกับสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสแถลง ร้อยเอกธรรมนัสแถลงเมื่อวานคือวันที่9 นะครับแถลงวันที่9ท่านบอกว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
ต้องการจะให้ยื่นวันที่8แต่ว่าทีมงานเลขาเนี่ยเข้าใจผิด
อืม
ว่าจะเลยมายื่นวันนี้ นั่นแปลว่าการยื่นหนังสือลาออกเนี่ย เกิดขึ้น หลังจากมีพระบรมราชโองการนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือตามที่อาจารย์วิษณุอธิบายเนี่ยนะครับไม่ต้องสงสัยคาใจอะไรกันอีกต่อไป
ค่ะ ค่ะแต่ส่วนจะต้องแต่งตั้งรัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญระบุไว้เพียงแค่ให้มีรัฐมนตรีได้ไม่เกิน36คนดังนั้นจะปล่อยให้ทิ้งว่างก็ได้เพราะว่าทั้งสองตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในปัจจุบันนี้รัฐมนตรีกับรัฐมนตรีช่วยอีกหนึ่งคนก็น่าจะสามารถที่จะมาดูแลงานตรงนี้ได้อยู่
คืองานในกำกับของรัฐมนตรีช่วยที่ถูก ให้พ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยรัฐมนตรีว่าการในแต่ละกระทรวงนั้นก็คือกระทรวงเกษตร
ค่ะ
นะสมมุติว่าร้อยเอกธรรมนัสเขาดูแลอะไรดูแลสปก.ดูแลกรมอะไรต่างๆเนี่ยนะ ว่าการเขาก็เอาไปดูแล้วเขาจะเกลี่ยให้ ช่วยหรือจะดูเองอะไรนั้นก็เป็นสิทธิอำนาจของว่าการเช่นเดียวกับกระทรวงแรงงานนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นก็จะต้องกำกับดูแลในกรมที่
ค่ะ
คุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ดูแลอยู่ตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยนะ
ซึ่งไม่มีความจำเป็นจะต้องหาคนใหม่ก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะย้อนกลับไปว่า คำถามก็คือว่าอ้าวแล้วยังต้องมีการปรับครม.หรือเปล่า พลเอกประยุทธ์เองท่านก็ย้ำอยู่หลายครั้งว่ายังไม่มีการปรับครม.ในช่วงนี้
ครับ
ซึ่งอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นข่าวใหญ่นะคะเป็น Talk of the Town ของการปลดทั้งสองคนนี้ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วย